ครับกราบสวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องอาจารย์แหล่พารวยครับพี่น้อง มื้อนี้บ่ไปใส่มาใส่ดอกครับพี่น้องจะเว้าความฝันเจ้าของสู่พี่น้องฟัง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังได้พี่น้องเด้อทั้งอาจารย์แหล่พารวยครับมื้อนี้มีแนวทางมาฝากตอนพี่น้อง เอฟ ซี งวดประจำวันที่สองพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้าครับพี่น้อง ตัวเลขและแนวทาง มันสิเป็นจังไดความฝันของผมจะเป็นจังได ให้พี่น้อง เอฟ ซี พิจารณาเบิ่งดีๆได้อพี่น้องเด้อ บ่ได้เอาเพิ่นมาอวดอ้างบ่ได้เอาเพิ่นมาอันนั้นเด้อพี่น้องเป็นความฝัน ของผมเอง หลังจากงวดที่ผ่านมาก็มีความฝันก็คือขันห้าขันแปด งวดนี้ต่องวดครับพี่น้องมาฝันต่อกันอีกแล้วก็เลยสิมาบอกสู่พี่น้อง เอฟ ซี ฟัง ชื่นชอบคลิปนี้ท่านใดสิเข้ามาชมแล้วขอฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามไว้ในเด้อพี่น้องกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นำเพื่อจะบ่พลาดคลิปใหม่ๆช็อตเด็ดๆจากทั้งช่องอาจารย์แหล่พารวยและทีมงานครับ ไปครับพี่น้องสิไปบอกสู่ฟังว่าความฝันของอาจารย์แหล่พารวย งวดประจำวันที่สองพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้า ฝันจังไหนพี่น้องเชิญครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดี
ครับสวัสดีคร
สวัสดีครับ
อาจารย์แหล่เด้
ับอาจารย์แหล่
สวัสดีครับสวัสดี
อค่ะ
เอฟ ซี สู่กูสู่คนพี่น้องปองไป สวัสดีครับ
คือได้ข่าวว่าหมานแท้แปดห้าห้าแปดเป็นจังไดเนาะอาจารย์
ได้หลายบ่
แปดห้าห้าแปดบอกแม่บ้านผมเป็นคนบอกแม่บ้านเป็นคนไปหารอซื้อ
อ่าได้หลายบ่ครับ
อืม
<coughs> หมื่นกว่าบาทครับ
อืม
โอ้
กับประมาณสองหมื่นนี่แหละบ่เกินนี่ดอก
บ่ได้ซื้อหลาย
บ่ได้นั่นหลาย ก็ เลขตัวเลขงวดที่ผ่านมาก็คือตองวดคือจังเป็นมันคือจังสมมติว่าเลขออก งวดที่แล้วมันออกวันที่หนึ่งเนาะ
ครับ
อ่า
มันวันหนึ่งหรือสิบหก งวดงวดกว่าหนานั้น
สิบหกสิบหก
สิบหก
สิบหกค่ะสิบหกค่ะ
ครับ
สิบหก สำหรับขึ้นวันที่สองหลังจากขึ้นเลขออก
อืม
มาฝันตองวด ฝันตองวดฝันว่ามื้อเนี่ยมันเป็นว่างานไหว้ครู มันเป็นงานงานไหว้ครูคู่ไหว้ครูของผมนี่แหละ
อืม ค่ะค่ะ
ครูทำ
ครับครูถ้ำครูศิลป์ครูถ้ำนี่แหละ
อืม
ค่ะ
บังเอิญเผอิญตัวตัวเจ้าของเนี่ยลืม ลืมว่าวันที่สี่ที่ผ่านวันที่สี่เมษายนที่ผ่านมามันจะเป็นงานไหว้ครู ในความฝันน่ะ ฝันว่าเจ้าของนางแต่งขันอยู่ พี่ผู้เฒ่าคนหนึ่งพี่น้อง เอฟ ซี ใส่ใส่เสื้อสีขาวเหลื่อมยามยามเลยเด้ สุด
อืม
อืม
เสื้อขาวเนี่ยจะเหลื่อม หำให้จะจำใส่ใจจำให้มันได้แม่นๆได้ว่าละว่าสินะ มันการแต่งขันเนี่ยมันจะมีแค่สองขันแล้ววะมีขันห้ากับขันแปด
อืม โอ
ขันเจ็ดนั่นมันบ่มีดอกได้ลูกเราว่าสินะ
้ โอ้ยเพิ่นก็บอกคักบอกแน่เจ้าคือซื้อหน่อยแท้อาจารย์แหละ
อืม
ไอ้บ่เคยฝันนั่นนี่จักเทื่อ
อืม
ครับ
บ่เคยฝันนั่นนี่จักเทื่อ
หรือบ่คิดว่าสิตีเป็นเลข
บ่เคยว่าสิตีเป็นเลขบัดนี้เจ้าของก็บ่เคยเวลาเขาเจ้าของขึ้นห้องพระเจ้าของก็บ่เคยว่าสิแต่งขันแปดขันห้าเทื่อนะมีแต่
อืม อืม
เออ
แต่งขันห้าธรรมดา
อ
ขันแปดเนี่ย
อืม
ื
ขันแปดเนี่ยเขาก็สิมาฝันฝันแล้วก็หลังจากที่ฝันมาแล้วก็เริ่มเริ่มที่จะเวลาเข้าห้องพระก็คือแต่งขันแปดกับขันห้าซะก่อนจังซี่นะเพิ่นให้โชคมางวดที่ผ่านมาก็ก็บอก
ม
เอฟ ซี อยู่ครับ เอฟ ซี ท่านหลายท่านก็มีโชคมีชัยก็ดีใจนำครับทั้งไล่ทั้งหยังคนก็แอดมา
อืม
มันก็มีคนฝากเงินมาทำบุญนำ
อ๋อค่ะ แต่ว่า บอกแต่เจ๊เอี้ยง
บอกตีละเอียด
ว่าขันห้าขันแปด
ขันหาขันแปด
อ๋อ
วันนี้งวดที่ผ่านมานี่งวดงวดที่จะถึงนี่
ค่ะ
ไม่แล้วได้พี่น้องมาฝันฝันขึ้นวันที่สิบหกหลังจากเลขออกสอบมาเป็นสอบสิบเจ็ดมาละงวดก่อนกับเป็นตองวดนั่นนี่แหละครับพี่น้องแล้วก็
อืม
ครับ
หายไปเลยสุเทือพันมากเพิ่นกันมาลักษณะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังนะพี่น้องเด้อ
ผู้เก่าน่ะบ่ค่ะมา
ฝันวันนี้มันบ่ได้ฝันเป็นเป็นเป็นอันนั้นนะมันคล้ายๆว่าจัดงานบวงสรวงพญานาค
อา
บวงสรวงพญานาคในความฝันน่ะคนหลายหลายพี่น้องแต่ว่าใส่ชุดขาวกันเบิด
อืม
เต็มเดินบ้านเลย
งวดไหนครับ?
งวดที่มาเนี่ย
อืม งวดนี้ล่ะนี่วันที่สอง
อ๋อ เป็นเลขพญานาคเหรองวดนี้
แม่นครับเป็นเลข
อ้าว
โอ
พญานาค้
โอ้โฮ เลขลับพญานาคอีกแล้วครับ
เอาพญานาคมาแห้งแม่สั่ง
ฝัน
เออ
ฝันเด้อพี่น้องฝันว่ามันเป็นงานบวงสรวงของน่ะเต็มเลยของน่ะถามว่าอันโหนน่ะผู้สิมาสิมาไอ้มามาทำพิธีน่ะเพิ่นก็เตรียมสิ่งเตรียมของเฮาก็ผมก็อยู่ในเหตุการณ์นั่นแหละในความฝันน่ะก็อยู่ในหันนั่นแหละมันจะมีพญานาคสององค์พี่น้องตั้งอยู่นั่นนี่ตั้งขึ้นคู่ซะก่อนเนาะ
อืม
ตั้งขึ้นคู่ซะก่อนจงมองกลางไว้
อืม
จงมองกลางไว้ <coughs> พอเขาเอ่ยขึ้นขอเชิญบ่ได้บ่บ่ได้แอบอ้างเด้อผมผมผมบอกตามความฝันนะพี่น้องเนาะ
ครับ
ค่ะค่ะ
บ่แม่นว่า เอาเพิ่นมาแอบอ้างขอเชิญปู่อนันตนาคราชว่าคนลุกยามๆเลยพี่น้อง
โอ
ขอ้เชิญปู่อนันตนาคราชพ่อเนี่ยมันลอยมาได้อพี่น้อง
อืม
อืม
ลอยมาเป็นคนลอยมาเป็นคนเฒ่าใส่ชุดขาวใส่ชุดขาวหนวดขาว
อืม โอ้
มาลอยมาลงมาในไปรำพิธีปุ๊บเอ้าใครก็ยังเชิญปู่อนันตนาคราชอันปู่อนันตนาคต้องเป็นพญานาคไหม
อืม
ค่ะ
ห่วยท่านเจ้าบ่เชื่อข่อยเจ้าก็ถามหมอน่ะเบิ่งเพิ่นละสิมาใส่ผมเนาะ
เพิ่นว่าอืม
อืม
พอเพิ่นพ่ออันนั้นพ่อนั้นแล้วก็เลยแปลงกายแปลงกายเป็นพญานาคไงขึ้นไปอยู่ตรงกลางที่เพิ่นเว้นช่องระหว่างระหว่างให้ให้เพิ่นขึ้นไปนะ
อา
เป็นตัวแบบนี้พี่น้อง เป็นสีทอง บักแง่เลยล่ะคนเลยพากันก้มกราบ บัดนี้มีพ่อใหญ่หนึ่งบอกว่า จำไว้เด้อหำจำไว้เด้อ ว่านับเด้อพญานาคมีจักองค์ให้มึงจำแม่นๆเด้อทั้งที่ว่าเขาเห็นอยู่แล้วว่ามีพญานาคมีขึ้นเพิ่นขึ้นไปน่ะมันเป็นสามองค์รวมทั้งที่ว่าของเก่าไปนำนะ
อืม
แต่ว่าตัวผมเนี่ยมันตีเป็นเจ็ดสามพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่าน
เจ็ดสาม
แม่นครับ
อืม
เจ็ดสองเจ็ดสาม
พญานาคกี่องค์ครับ
พญานาคตอนแรกมีสององค์เด้
อ๋อ
เจ็ดสอง
บัดนี้ แม่น
เจ็ดสาม
แม่นครับ ตัวเลขพี่น้อง เอฟ ซี จะจะจะเป็นสอง
ห้าเจ็ด
กับสองสาม สองสามเจ็ดสองเจ็ดสามนี่นั่นนี่
อืมอืม
สองเจ็ดสาม
แม่นครับ
สามตัวนะครับ
แม่นสองสามตัวก็สิเป็นสองสามเจ็ด สองเจ็ดสามแต่ว่าเอาสองไว้หน้านะพี่น้อง
อืม
ส่วนหลายจะฝันตอนวัดนี่เนี่ยมันจะมันจะ แม่น
มันจะแม่น
แม่นครับมันจะแม่นแล้วก็หายไปเลย
โอ้ ครับ
เรามาฝันอีกย้ำจะสองจะสามนี่บ่มีนั่นนะครับ
อืม
โอ้เป็นเลขพญานาคเลยตัวนี้
ครับ
อาจารย์แดนมักตัวใดก็บัดนี้
ผมมาเจ็ด
แห้งๆมักเจ็ดสาม
มาเจ็ดสาม แม่นครับ
อืม
มาเจ็ดสาม
ตีช่วยกันเนาะ
ตีซอยกันให้พี่น้องเอฟ
ผู้ใดมักตัวใด
ซี ลังเทือพี่น้อง เอฟ ซี เคยฝันลักษณะแนวนี้
อืม
ละเลขตัวเลขมันมันมันเป็นแนวใด
ค่ะ
ครับ
ให้พี่น้อง เอฟ ซี เอาไปตีใส่กันซอยกัน
ค่ะ
นะพี่น้องความฝันของผมผมก็ตีได้จังซี่
ค่ะ ค่ะ
แต่ว่า เอฟ ซี ท่านใดที่เคยฝันลักษณะเดียวกันกับอาจารย์แหล่ฝันนี้ ก็ให้พี่
เบิ่งเตาถ่าน
ตีลองเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ
ครับผม
ค่ะ
ก็ใส่ดนตรีผมก็เป็นแนวทางฝากตอนพี่น้อง เอฟ ซี งวดวันที่สองพฤษภาคม
ครับ
ค่ะ
สองพันห้าร้อยหกสิบห้าครับมีโชคมีชัยสุขุสุขคนครับพี่น้อง
ค่ะคันแม่น
ลำลำรวยๆครับ
ฝันอีกก็โทรบอกในเด้ออาจารย์แหละ
ครับถ้าเบิ่งเฮาช่วงเบิ่งช่วงโค้งโค้งโค้งท้ายๆมึงเนาะพี่น้องเนาะ
ค่ะ โอ้
อืม
ถ้าสันให้ เอฟ ซี โทรหาก็ได้อาจารย์แหล่เบอร์หยังฮะเบอร์โทร
เบอร์โทรศูนย์หกห้า
เดี๋ยวเด้อค่ะ ศูนย์หกห้า
หกแปดห้า
หกแปดห้า
สี่สามหกห้าครับ
สี่สามหกห้าโทรหาได้
ครับโทรหาได้ครับพี่น้อง
ค่ะ
เอฟ ซี ทุกท่าน
บางที่ก็ บ่พอกันเนาะไปแล่นรถคิวเนาะ
เฮ็ดเด้อครับพี่น้องลางเทื่อลางเทื่อ
เออ ก็บ่พอกันโทรหาเอา
ลางเทื่อมันเป็นรถผลไม้แล่นพริกแล่นพายนี่แหละพี่น้องก็แล่นมื้อใดว่างๆมื้อใดส่วน
อืม
<coughs> ส่วนหลาย
รับจ้างขนของพร้อม
มันมันนั่นแหมเราซื้อรถมาแล้วมันก็ต้องไป
โอ้
ครับ
แม่นเฒ่าแก่แก่ชราบ่ได้มันก็ต้องไป
ผู้ใดสิจ้างขนของโทรหาอาจารย์แหล่โลดเด้อเพิ่นมีรถรับจ้างรถคอกบ่ค่ะ
มันเฒ่า แม่นครับเฮ็ดมาแล้วมันก็ต้องไป
ทั่วไทย
ไปทั่วไทยเลยบ่ค่ะ
ไปครับไป
โอ
เฮ็ดมาแล้วมันก็ต้องไปมีหน้าที่ไป
้
ยามมันนั่นเขาก็อยู่อยู่ก็แต่ว่า ส่วนน้อยส่วนหลายช่วงนี้ล่ะ
ค่ะ
จะไป
อืม รับเหมาขนของเขาเอื้อนนั่นเป็นรถคิว
แม่นครับเป็นรถคิว
รถคอกค่ะ
แม่นครับเป็นรถคอก
แล่นตลาดแล่นทุกทั่วไป
แม่นครับแม่นทั่วไป
อ๋อค่ะ
ก็มีโชคมีชัยสุขุสุขคนครับงวดประจำวันที่สองพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้าครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่าน โชคโชคมันหมานครับ สวัสดีคร
คร
ค่ะ
ับ
ับขอบคุณ
ขอบคุณอาจารย์
สวัสดีครับ
ครับ
แหล่หลาย ๆ เด้อ
ครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านครับนี่ก็เป็นตัวเลขและแนวทาง จากอาจารย์แหล่พารวยครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่าน มันผมกับฝันมาลักษณะนี้แนวนี้แนวนี้เนาะก็เลยมาบอกสู่เป็นแนวแนวทางฝากตอนพี่น้อง เอฟ ซี ครับ สองเจ็ดเอ้ยเจ็ดสองเจ็ดสามสองเจ็ดสาม งวดประจำวันที่สองพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้าครับพี่น้องมิโชคมิชัยสุขุสุคนครับ ร่ำรวยเป็นเศรษฐีกันสุคนเด้อพี่น้องเด้อ ครับผู้ใดชื่นชอบคลิปนี้ก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์ ฝากในเด้อพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้นำแน่กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นำเพื่อจะบ่พลาดคลิปใหม่ๆช็อตเด็ดๆจากทั้งช่องอาจารย์แหล่พารวยและทีมงานครับ คลิปนี้ขอทิ้งท้ายด้วยคำว่าโชคดีครับพี่น้องมันหมานครับ สวัสดีครับแคปหน้าจอไว้นำเด้อพี่น้องเด้อ แคปหน้าจอไว้นำแน่